ของม่วงแม่จักหน่วยสองหน่วยนี่
อุ้ยมันบ่ทันได้สุกได้บักอันนี้
อุ้ยให้แน่จักหน่วยก็บ่เคยยังสิแพง
อัน โอ้ย ลูกเขยก็สร้างที่ละมันบ่ทันสุก
บ่ทันสุกจังไหนเมื่อวานเก็บไปอันปาดกินอยู่ยังแดงแล้วหวานแล้วพุ่น
โอ้ย
ง่วงง่วงของแม่ ง่วงของนั่นย่างไปเบิ่ง
ใส่ล่ะ
ย่างไปนั่นนั่นนั่นง่วงของอยู่หันนั่น เอา
อุ้
อุ้ย
ยบักผากตั้มมันนี่
แม่แม่ อันง่วงง่วงง่วง
มันสิง่วนจังไหนก่อเดียวนี่
ง่วง
โอ้ย หญ้าเดียวนี่มัน มันก็ไข่แน่ละฝนมาห้ามมันเนาะผูกไว้ซ้ำนี่มันก็อิ่มอยู่ดอกงัว ผูกใกล้ๆป้าบักแตงโมนี่ล่ะ ของเจ้าของเนาะ โอ้ย โอ้ย บักแตงโมนี่ก็พอดีแหละใกล้สิพอเก็บละตัว นี่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยมีหมด โอ้ยมึงเนี่ยหน่วยนี่ก็พอดีเอาโลด
Wow.
จักหน่อยก็ใหญ่แล้วนี่อาทิตย์หนึ่งสอง อุ้ย ใครกลัวบ่ปลูกอยู่ตัวล่ะพอได้มาซองมันตัวให้มาให้มาหน้านี่แหม
โอ้ย ว่าสิไปเก็บบักม่วงไม่เท่า เราคืออยู่หน้าเนาะมื้อนี่ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ สิได้กินบักม่วงของเราเนาะ เราอยู่ซั่นฮะเราบ่ให้ง่ายๆได้นี่แม่เฒ่านี่ โอ้ยจังไดล่ะมันอยากเนาะขอเรามันจักหน่วยสองหน่วยสิเอ๊ะให้บ่นี่ แม่
อันใดล่ะ
ว้าย อยากแนวหวานๆนะแม่ว่าสิมาขอม่วงแม่จักหน่วยสองหน่วยนี่
อุ้ย มันบ่ทันได้สุกได้บักอันนี้
โอ้ยให้แน่จักหน่วยก็บ่เคยยังสิแพง
อัน โอ้ย ลูกเขยก็สร้างที่ละมันบ่ทันสุกคันมันสุกก็สิแพงเฮ็ดหยังก็เดียว
โอ้ย พูนมันหน่วยใหญ่อยู่อยู่พุ่นข้างในพุ่น
อุ้ยบ่บ่ทันสุกจักหม่องดอก
บ่ทันสุกจังไหนเมื่อวานปาดกินอยู่ยังแดงแล้วหวานแล้ว
เมื่อวานมึงมาเก็บบ่
เฮ้ยเอาไปซิมมึงทำไมเอาไปซิมมึง
โอ้ ยขย้อนมันเสียเนาะอยู่หันสองสามหน่วยบักอันนี้
มันแดงอยู่มันแดงอยู่
เฮ้ยเจ้าของบ่ปลูกก็หูจักมาลักเอาของเขา
อัดหน่วยหนึงไหบ่ หน่วยหนึง
บ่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  มื้อวานนี่มาเอาแล้วก็แล้วที่ละมื้อนี้สิมาเอาอีหยังล่ะนั่นน่ะมันเสียไปเสียไปมันสิเบิดแล้วนั่น
โอ้
โอ้ย
คุณ ง่วงง่วงของไหม ง่วงของนั่นย่างไปเบิ่ง
ใส่ล่ะ
ย่างไปนั่นนั่นนั่นง่วงของอยู่หันนั่น
โอ้บักนี่ จักใส่งวกของ
พูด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 ไปพูดแล้ว
ใส่ก็เดียวนี่แหม
เอา
อุ้
อุ้ย
ยบักผากตั้มมันนี่
แม่แม่ อันง่วงง่วงง่วง
มันสิง่วนจังไหนก็เดียวนี่
ง่วง ง่วงเตะเจ้ามาหันนี่โอ้
โอ้ยกูเห็นตีนมึงนี่แหละมาถีบกูมันเรื่องหยังก็เดียวนี่แหม
ย เอาง่วงเตะไปบอกมันย่างมาไกลมัน
มันบ่แม่นงัวกูเห็นมึงอยู่กูเสืองตามามันอยู่คนละหม่องกับงัว
ฮะ ใส่ อยู่ใส่
นั่นแหม
งัวเตะ
โอ้ย
โอ้ยงัวเตะงัวเตะ
กูนี่เฒ่าละได้เดียวนี่แหม
โอ้ย
โอ้ยบักผากกันนี่ มาขอบักมาลักเอาบักแตงโมเฮาบ่ให้ทำท่ามาว่างัวเตะกูนี่แหม เฮ้ยกูจะมาหมุนแท้นอ
โอ้ยแม่เฒ่าภาษางัวหน่วยเดียวกับแพง เป็นจังได งัวเตะ จังบ่